สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid นะครับผม ก็ในที่สุดผมก็สามารถลดน้ำหนักตัวเอง ให้มันไม่ติดสถานะน้ำหนักเกินกว่าเกณฑ์ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ แปดสิบสี่ แล้วนะน้ำหนักผม แล้วก็ผมก็ได้มีชีวิตรอดมาแล้ว หนึ่ง เดือน สิบแปด วัน นะทุกคนผมโคตรดีใจเลย ที่ผมยังไม่ตายนะ แล้วก็ทักษะตอนนี้ของผมนะครับ นี่เลยอยากให้ดูเลยครับ การวิ่งนะ ตอนนี้ผมก็เต็มแล้วครับ ตอนนี้ระดับการวิ่งผมเต็มแล้ว ผมสบายแล้ว ผมวิ่งหนีซอมบี้ได้อย่าง ว่องไวอย่างกับ The Flash ได้เลยฮะ <laughs> ก็เกินไปนะ ก็นี่ครับ ทักษะผมทั้งหมดก็ยังอยู่ในระดับที่ถือว่า กลางๆนะ ไม่ถือว่าดีมาก ถ้าจะดีอ่ะ ผม ผมว่าอาวุธผมมันต้องประมาณสักระดับ ห้า ขึ้นไปทั้งหมดครับ มันถึงจะดี เดี๋ยวค่อยๆ ค่อยๆเก็บไปครับ ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ อ่า นี่เลยครับ ผมอยากจะมีอะไรจะบอกทุกคนนะ น้ำมันครับ ผมเหลือสามถังสุดท้ายนะทุกคน สามถังสุดท้ายจริงๆครับ การเข้าเมืองรอบ การเข้าเมืองรอบนี้ของผมเนี่ย ถ้าเข้าไปแล้วไม่เจอ generator ผมเหลือโอกาสน้อยมากครับ ที่จะมีไฟฟ้าใช้ แต่ผมก็ไม่ ไม่ถอดใจหรอกนะทุกคน นี่ฮะ เพราะว่านะ มันคือ มันคือของที่เราต้องใช้ครับ เราต้องหาต่อไปนะ หวังว่าเข้าเมืองรอบนี้นะ ผมก็จะได้ generator มาอีกเครื่องนะ ไม่รู้มันจะมีให้ผมหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดกลับมาที่บ้านหรือเปล่านะ เพราะจำนวนซอมบี้มันเยอะขึ้นครับ เพราะว่ายิ่งเราอยู่นานนะ เกมเนี้ยจำนวนซอมบี้มันก็จะยิ่งเกิดขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วบวกกับฝูงซอมบี้ที่เจอในคลิปที่แล้ว คือมันเยอะมากครับทุกคน ผมไม่อยากคิดเลยระหว่างผมหาของอยู่แล้วผมเจอพวกนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมจะทำยังไงแล้วถ้ามันเป็นทางตันด้วย อ๋อ ไม่อยากจะคิดครับ อ่ะ แล้วก็นี่ครับผมกะจะไปหาเข้าเมืองไปเอาหุ่นมาเพิ่มด้วยนะ เพราะว่าผมอยากให้บ้านผมมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะ อืม แล้วก็จะไปหาชุดใหม่ๆให้กับเพื่อนๆด้วยนะ ให้มันเข้ากับธีมริมหาดหน่อย ริมหาดอีกแล้ว ริมแม่น้ำแม่ อืม โอเค อ๋อ ใช่ ลืมบอกไปว่า ตอนนี้ ผมไม่เหลือตะปูใช้แล้วครับ หมด หมดเลย ไม่เหลือเลย เข้าเมืองรอบนี้ก็หวังว่าจะเจอตะปูสัก สามสี่ กล่อง ขอเยอะๆเลย เพราะว่ามันต้องใช้ครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปนอนก่อนละกัน เราค่อยเข้าเมืองกันดีกว่าครับ ในตอนเช้า ตอนกลางคืน ไม่โอเคสุดๆ อ๋อ มา ตีห้าละ โอเค อ่า นี่ครับ ผลผลิตที่ผมปลูกมานะ ก็ได้ตามนี้ครับ กะหล่ำปีกับแครอทนะ ก็ได้มาเยอะอยู่นะ หกสิบแปด กับ แปดสิบสี่ เนี่ย โอ้ เอาไปตีหวยกันได้เลยนะ <laughs> ก็แย่ละ ไปถูกมาอย่าลืมแบ่งผมด้วยนะ <laughs> โอเค กินอาหารให้เรียบร้อยครับ อ่ะ เรียบร้อย ไป เข้าเมืองดีกว่า อ้อ ลืมบอกทุกคนครับนี่ฮะ ผม craft Molotov มาแล้วนะ หวังว่าจะได้ใช้ แต่ก็ไม่หวังให้ได้ใช้นะ <laughs> ไม่อยากสู้กับฝูงซอมบี้เลย โอ้ ชิบหาย <laughs> โอ้ย รถเป็นไรมิเนี่ย ยังไม่ไป <laughs> ยังไม่ได้ออกไปถึงไหนเลย ปะโถย หู โคตรเยอะเลยครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่สู้ครับ ไม่สู้ ไม่สู้ โห เมื่อกี้บัมเข้าไป รถแทบพัง เอ้ย โอ้ ไหนๆก็ไหนๆละ เรียกมันมา อย่างน้อยๆครับ ให้โมโลทอฟทำงานแทนเรา ถือ เร็ว ถือ ถือ ฮึบ นี่แหละ แล้วก็ปาไปเลย นี่ไง อีกลูก เอา อีกลูกล่ะ อีกลูก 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 อยู่ไหนวะ นี่ไง ก็ ไม่ไง ออกไปเลย เฮ้ย ชิบหายแล้วรถ ไม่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  แบบ ไม่ได้การละ ต้องสู้ ผิดพลาด ผิดพลาด ผิดพลาดมาก เร็ว รีบปิดชีพพวกมัน ชิบหายทุกคน รถครับ รถผม โอ้โหย เข้ามา ไอ้พวกบ้านี่ หัวใจเต้นแรงมาก ไม่เป็นไรครับ เอาวุธนี้มันดีอยู่ นี่ไง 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 อื้อหือ สับเป็นว่าเล่น สบายโพด อืม อย่ามาห้าว อย่ามาห้าว ไม่มียามาฮ่าแต่อย่ามาห้าว โอ้ยโอ้ยอย่าเข้าค่อยอย่าเข้า อย่าเข้าใกล้รถ เดี๋ยวไฟไหม้รถ โคตรแย่เลยทุกคน โอ้โห อืม อาวุธโคตรโกงครับอันนี้ เฮ้ย มานี่ อย่าเข้าใกล้รถ ไม่นะ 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 โอ้ย รถไม่เป็นไรใช่ไหม โอ้ โอ้ โอเค เฮ้ย แล้วทำไมซอมบี้มาอยู่ตรงหน้าบ้านเพียบเลยอ่ะ หน้าปากซอยบ้านสิ โอ้โห แต่ก็ใช้ได้นะโมโลทอฟเนี่ย ก็นะ <laughs> ขึ้นชื่อว่าโมโลทอฟ <laughs> ไม่เหลือของอะไรเลย <laughs> หายไปในพริบตา <laughs> เฮ้ย เห็นรองเท้าแตะเก็บ <laughs> ก็ นี่แถวแตะ เก็บ เฮ้ย โอ้โห ชุดว่ายน้ำ นี่ไง เก็บครับ โอ้โห โคตรสุดยอดครับ ไม่คิดว่าได้ใช้โมโลทอฟเร็วขนาดนี้นะ <sighs> แล้วซอมบี้ที่ไหนมันนะ มันขู่วะ ช่างมาแล้วกันไปละ บ้าเอ้ย ยังไม่ทันได้เข้าเมืองเลย แล้วสภาพรถเราเป็นยังไงบ้างเนี่ย อย่าเพิ่งเดินมานะเว้ยซอมบี้ขอดูสภาพรถก่อน โอ้ย โอ้โห ไฟหน้าแทบพังครับ โอ้ โคตรแย่เลย อ๋อ ติด ติดอะไรอ่ะ ติด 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 ติดเนาะ ฮะ <laughs> โห ทุกคน ผมเพิ่งสังเกตครับ ว่าอุณหภูมิโคตรร้อนเลย สามสิบเอ็ด องศาอัพเมื่อกี้ ตอนที่ไม่ได้อยู่ในรถนะ ผมก็ว่าแล้วทำไมตัวละครเรามันเหือแตกง่ายจัง โอ้ ซอมบี้ไม่พอ ยังเข้าอยู่ในหน้า หน้าร้อนอีกเหรอเนี่ย ตอนนี้ฤดูร้อนเหรอ <laughs> อะไรกัน อะไรกัน โอ้เจออีกฝูงแล้วครับ โอ้โห รอบนี้ฝูงใหญ่มาก โอเค เราไปทางนี้ได้ ทางนี้น่าจะปลอดภัยครับ โอเค ค่อยๆไป อย่าปิดทาง อย่าบังทาง ไปแล้ว ไปแล้ว ฉิวเฉียดฮะ โอ้โห เจออีกฝูง โอเค โอเค ทางนี้ไปได้ บีบแต่ให้มันมาทางนี้ เยี่ยม โอ้โห เยอะเกิน ทางนี้ได้ทางนี้ได้เยี่ยม ลดการปะทะครับ โอ้โห นี่ยังไม่ทันเข้าเมืองเลยนะ ซอมบี้เยอะขนาดนี้ แล้วในเมืองจะขนาดไหนวะเนี่ย โอ้เจออีกฝูงแล้ว โอ้โหรอบนี้ไม่มีไม่มีที่ให้ผมหนีเลยครับ เอาไงดีวะเนี่ย ฝ่าไปไม่น่าได้ อ๋อใช่ เทคนิคเท่านั้น ทางนี้รอดแน่นอน ปึ๊บ โอเคแล้วก็ปุ่มเล็กอยู่ฝ่าไปได้ นี่ไง ไม่เล็กอันนี้ไม่เล็กฝ่าได้ไหมเนี่ย ไป ไป ไม่ได้ ได้ไหม อย่าดับรถอย่าดับโอ๊ยโดนกัดเหรอ ไม่นะ โอเคไม่ได้โดนกัด อูแค่แผลถลอก เอ้ยไม่ได้ดื้อเลย โอ้โหแล้ว กระจกแตก โอ้ย ทำไมเข้าเมืองลำบากจัง ลำบากไปไหมเนี่ย โอ้กว่าจะได้เข้าเมือง โอ้ยซอมบี้เยอะจังเลยวะ โคตรเยอะเลยอะ ผมพยายามจะหลบมันนะ พยายามที่จะไม่ชนพวกมัน แต่เหมือนมันจะ <laughs> ทำให้ เฮ้ยทางนี้ได้อยู่ โคตรเยอะเลยครับเยอะมาก เยอะเกิน เกินไปบางทีอะ โอ้โห โอเค ผมจะเก็บของก่อนครับ นี่ คนแม่งเลย เรียบร้อย ต้องพกผ้าติดตัวไปครับ มีแค่อันเดียวก็พกแค่นั้น แล้วก็ยาในรถ มียาฆ่าเชื้ออยู่ ได้อยู่ครับ แต่ไม่เป็นไรเราเป็นแผลไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้ง อืม ออกไปให้หมดเลยนะ พวกบ้านี่ อืม โหสภาพรถดูไม่ได้เลยครับทุกคน แย่ครับผมบอกเลยว่าแย่ครับน่าจะปลอดภัย แล้วก็ลงแบบไม่ต้อง ดับเครื่องยนต์ จัดการเลยครับพวกนี้ อาวุธเราดีครับไม่ต้องกลัว โอเค สภาพอาวุธเราเป็นไงมั่งเนี่ย เฮ้ย โอ้ เรามีอาวุธเสริม แล้วนะ แรง แรงเท่ากับอาวุธที่เราใช้อยู่เลย งั้นก็ใช้นี้ไปเลย แล้วกัน สภาพเป็นไงบ้างเนี่ยอยากรู้จัง โอ้ จะพังแล้วครับ อืม อย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้ นะ ไอ้นี่ก็พยายามจังเลย อืม เคลียร์ก่อนดีกว่าครับ อย่างน้อยๆมันจะได้ไม่ต้องมากวนเรา โอเค เรียบร้อย โอ้ ผมลืมสังเกตอุณหภูมินะ สามสิบห้า องศาครับตอนนี้ ร้อนมาก ร้อนมาก อะไรอีกเนี่ย ยังเหลืออีก โอ้โห เยอะจัง ออกไป โอ้โห มันเดินมาเรื่อยๆเลยครับ มาจากไหนเนี่ย หรือผมต้องจำเป็นที่ เอ้ย อาจจะต้องดับเครื่องยนต์นะ เพราะว่ามันน่าจะมาตามเสียงเครื่องยนต์ครับ พวกนี้ โอเค ดับเครื่องยนต์ จะได้ขนของไหมเนี่ย วันนี้ ดูสิ โอ้โห ไม่ได้ขนของกันพอดีครับวันนี้ อยู่ตรงนี้แหละ ซอมบี้มันเดินมาเรื่อยๆเลยครับ หมดแล้วนะ โอเค ร้านนี้เปิด อ่า ชุดเสื้อผ้าหยิบมาให้หมดเลยครับ โห แย่มาก อุณหภูมิสุดๆเลยตอนนี้ โคตรร้อนเลยครับ โอเค เสียงซอมบี้นี่แบบเพ่นพ่านไปหมดเลยนะ เยอะ เยอะเกิน เกินไป <laughs> โอเค เศษผ้าเอามา หนังสือขอ เศษผ้าเอามา อันนี้เอามา โอเค แล้วก็ขโมยหุ่นครับ อยู่ที่นี่มันไม่ดีหรอก ไปอยู่บ้านเราดีกว่านะทุกคน ไป ไม่เห็นนะ อย่าเห็นเด็ดขาด โอเค เดี๋ยวก่อน เก็บของที่หนักก่อนสิ โอเค ตรงนี้แหละ ออกไป อืมไล่สับหัว โคตรมันเลย ผมรักอาวุธนี้มากครับ อีกหน่อยเราก็ต้องจากลากันแล้วนะ เพราะว่าดูจากสภาพแล้ว นะว่า จะพังแล้วครับ เก็บของก่อน โอเค พาทิ้งครับ โอ้ เพียบเลย ในนี้มีอะไรไหม เคลียร์ ซอมบี้มันเคาะ เคาะกันกระจายเลย บ้าเอ้ยรอบนี้ได้เพื่อนกลับบ้านเพียบเลย คุ้มคุ้ม คุ้มที่เสี่ยงมานะ โอเค เต็มหนังกระบะท้ายแล้วนะ โอเค เรียบร้อย พอแล้ว ต่อไปก็ ขี่รถไปหา generator กันดีกว่าครับ โอ้ โอเคทุกคน ผมคิดว่าผมอาจจะต้องได้เปลี่ยนรถนะ อาจจะเฉยๆนะ ถ้าไม่มีซอมบี้มากวนผม <laughs> รถล่องหนงั้นหรือ น่าจะได้อยู่ มา โอเค อยากตายก็ดาหน้าเข้ามาได้เลย โอเค ไม่ไง อยากตายก็ดาหน้ากันเข้ามาได้เลย ฮะ หมดแล้วนะ อยู่ใกล้รถทำไมเล่า โอเค ผมคิดว่า เยอะจัง ผมคิดว่านะ จะไม่นอนค้างที่เมืองแล้ว ว่าผมออกจากเมืองดีกว่าครับ รีบขนของแล้วรีบออกจากเมืองดีกว่า อยากรู้จังมันคือรถอะไรอะ เฮ้ย สมรรถนะสูงด้วย รถอะไรวะ <laughs> มันล่องหนน่ะ ไอ้นี่นี่ เบิร์นมาซะน่ากลัวเลย ผมสนใจรถตู้คันสีดำนี้ครับ สนใจมากๆ โอ้ย เยี่ยม โอเค เอาคันนี้แหละ อย่าล็อกนะ เยี่ยม ไม่ล็อกเราก็ขโมยไง ขอให้ติด โอ้โห โอ้โห อะไรอะไรก็เป็นใจ โอ้ โอ้โอ้น้ำมันไม่เป็นใจ <laughs> น้ำมันไม่เป็นใจสุดๆอยากจะบอกทุกคนว่าผมไม่ได้เตรียมถังน้ำมันมานะ ผมคิดว่าผมไม่ค้นของแถวนี้แล้วล่ะ เมืองนี้ผมคงปล่อยทิ้งไว้ละ คงไม่เข้ามาหาของแล้วล่ะ มัน <laughs> มันน่าจะไม่มีอะไรแล้วอ่ะ นอกจากซอมบี้อ่ะ โอเค คิดว่าได้เวลาย้ายของครับ ขนของเรียบร้อย แล้วก็บอกลาเจ้ารถตู้คันนี้ได้เลย เอาไปจอดให้เรียบร้อยครับ อ้อย เกือบเกือบเกือบ ลืมไปเรามีเป่ายาข้างในนี้ด้วย แล้วก็ของในรถไง เกือบไปแล้ว ขอยา ไอ้ไงอยากเดินเข้ามาหาเราชนแม่งเลย แล้วก็ดับเครื่อง โอเค ขอบคุณมาก ที่อยู่กันมา แล้วก็นี่เลยคันนี้ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย ไม่จริงนะไม่จริงนะ แบตก็เต็มนี่ ทำไมสตาร์ทไม่ติด น้ำมันก็มี อะไร ไม่เอาอย่างนี้ดิ เฮ้ย เอ้ย ขอละ ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย อ๋อ แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่จะหมดละ โอ้โห นี่นี่ เฮ้ย ซอยหญิงหยาง ขอละกัน นี่ คันนี้เหมือนจะมีแบตเตอรี่เต็มอยู่ ใช่ไหม โอ้โห ยี่สิบแปด ดูของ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 คันเราก่อน พูดติดติดอ่างเลย โอเค ของคันเราดีกว่าครับ โอเค จริงๆสภาพรถคันเรามันก็ยังดีอยู่นะ แต่ก็เอาคันใหม่ดีกว่าครับ มันมีกระจกครบกว่า แล้วก็ตอนนี้ โอ้โห ถังน้ำมัน ย่ำแย่มาก โอเค ถอดแล้วไปอยู่ไหนอะฮะ อ๋อ ทับกันอยู่ เอาสภาพที่ดีมา แม่ คิดว่าจะได้กลับบ้านสบายๆซะแล้ว ติดปัญหาแบตเตอรี่อีก เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โหผ้าเบรกหลังครับ โอ้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เช็คมาให้หมดเลย อันนี้ก็จะพัง แต่คณะถังน้ำมันแย่ย่ำแย่กว่านะ ได้กลับบ้านแล้ว แกประเด็นเลย น้ำมันจะพอกลับถึงกลับบ้านไหมเนี่ย โอ้ มาถึงก็เจิมเลยไง ผมคิดว่าน่าจะถึงอยู่แหละบ้านอะ โอ้ อย่านะ บ้าเอ้ย ตอนแรกกะจะแวะซะหน่อย ไม่แวะแล้ว ไปละ รู้สึกว่ามุมมองแบบ Bird Eye View เนี่ย ขับรถยากกว่า First Person อีก ถ้า First Person ที่ผมน่าจะขับรถได้พลิ้วมากครับ ไร้ปัญหาเลย ไม่ต้องมาขู่เลยโว้ย จะไปแล้ว โอเค เฮ้ย อืม ยืนเกาะกลุ่มกันเลยนะ นั่นแน่ อีกกลุ่มครับ กลุ่มเล็กๆพวกเอ้ย โอ้ ทางนี้ไปได้อยู่ ได้อยู่ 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 ออฟโรดครับ โอเค เรียบร้อย ไปแล้วนะ ไปแล้ว ไปแล้ว ทำไมมันยากลำบากจังจะกลับบ้านนะ โอ้ อดทนหน่อยนะ อีกนิดเดียวจะถึงบ้านแล้ว เจ้าน้ำมันน้อย <laughs> มันก็น้อยจริงน้ำมันเนี่ย ตั้งใจ ตั้งใจขับครับ โอ้ แล้วก็ หวังว่าทางซอยเข้าบ้านเราจะไม่มีฝูงซอมบี้อีกนะ ถ้ามีแล้วก็ วิ่งอย่างเดียวครับ <laughs> ผมไม่สู้ละ เพราะว่าตอนนี้คือแบบ ผมใกล้จะเป็นลมแล้วนะ ถ้าเป็นลมกลางกลุ่มซอมบี้แล้วก็ เออ โอ๊ย เอา ไม่น่าหลบซอมบี้เลย โอ้โห รถคันใหม่ เออ อุ้ยโอเคไม่ได้เป็นแผลนี่แค่แผลสกปรกถอดก่อนแล้วกัน โอเคมีเป่ายาเอาขึ้นมา เมื่อกี้ไม่น่าหลบซอมบี้เลยดีนะเบรก เบรกใช้ได้อยู่ เบรกหนึบอยู่ อ๋อโอเคแผลผมหายแล้ว เขายังชั่ว น้ำมัน ขึ้นขึ้นตัวแดงแล้วนะถังน้ำมันแดงแล้วนะ โค้งนี้จะถึงบ้านแล้วลูก อดทนไว้เมื่อกี้ผมไม่น่าตัดสินใจหลบหลบซอมบี้เลยอะ ดีนะไม่เป็นอะไรมาก ถึงแล้วถึงแล้วอย่าเพิ่งหมดนะ ไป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 เร็ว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  ซอมบี้เยอะมาก เยอะมาก เยอะเกิน ไปแล้ว ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เรียบร้อย อ้อ โอ้ โอ้ย <laughs> หามเลยเบรกก็ไม่ดี เร็วเร็วเร็วก่อนที่พวกมันจะมา โอ้วิ่งวิ่งวิ่งไม่ออกเลยตัวละคร โอ้ย โอ้ พอยังชั่ว บ้าเลย ปิดประตูบ้าน ปิดประตูบ้านเอ้ยอย่าเพิ่ง เช็คก่อน มองรอบๆโอเค เคลียร์ครับ หวังว่า generator จะไม่ล่อพวกมันมาหานะ โอ้ยโอเคครับท่านผู้ชม ไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ